สวัสดีค่ะ ปีใหม่ชิลไกด์นะคะ วันนี้ค่ะ ปีใหม่ก็มาอยู่ที่เอทองหล่อแล้วนะคะ รู้สึกว่าปวดเมื่อยลำตัวยังไงก็ไม่รู้ เลยอยากจะมาผ่อนคลายค่ะ ตอนนี้ใหม่ก็มาถึงแล้วค่ะ Holistic Yoga ค่ะ วันนี้นะคะ ปีใหม่จะพาเพื่อนๆไปเรียนโยคะกันค่ะ เขามีคอร์สโยคะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย ค่ะตอนนี้ปีใหม่ก็ได้เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ พร้อมที่จะเล่นโยคะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปห้องเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คนนี้นะคะก็คือคุณครูของเราค่ะ คุณครูอีฟค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูอีฟจะสอนอะไรใหม่บ้างคะวันนี้
ก็คือโดยหลักๆแล้วจะเป็นเกี่ยวกับ
อือฮึ
ท่าของคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าท่ามันจะเป็นท่าแบบง่ายๆ beginner เลยสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมก็คือ
อืม อืม
โรคที่สามารถพบได้บ่อยในคนที่ทำงานในออฟฟิศนั่งออฟฟิศนานเกินถึง6ชั่วโมง
แล้วที่นี่เนี่ยค่ะจะแบ่งการเรียนโยคะนี่เป็นระดับแบบไหนบ้างอะคะ
เราแบ่งออกเป็น beginner แล้วก็ multi level ก็คือ beginner ก็คือสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเบื้องต้นเลย
อืม อืม
อย่างคุณปีใหม่เนี่ยไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนก็มาสามารถมาเริ่มที่นี่เราจะค่อยๆไปช้าๆแล้วก็ระดับ2
ค่ะ อ่าใช่ อ๋อ
multi level สำหรับคนที่ฝึกจาก beginner ขึ้นมานะคะ
อืมอืม
แล้วสามารถเล่นท่าได้เยอะหลากหลายแล้ว ก็สามารถเล่นได้ขึ้นไปอีกนะคะ
อืมก็เหมือนเป็นการทำให้ร่างกายเรายืดหยุ่นด้วยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
ใช่
งั้นเดี๋ยวยังไงเราเริ่มกันเลยดีกว่านะ
ค่ะได้
งั้นเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าครูอีฟเขาจะมีท่าอะไรที่ทำให้เราสามารถไปปรับปรุงใช้เองได้ในออฟฟิศนะคะ
งั้นเดี๋ยวเชิญที่ mat เลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มจากท่าแรกก่อนเลยค่ะทาดาสนะ
ค่ะ ค่ะ
pose นะคะ ยืนเท้าแยกออกจากกันให้ความกว้างประมาณเท่าช่วงสะโพกค่ะ
ค่ะ
วางมือทั้งสองไว้ที่ด้านหน้าต้นขา
ด้านหน้า ค่ะ
จากนั้นค่ะ หายใจเข้าเขย่งส้นเท้ายืดขึ้นให้สูง เหยียดแขนทั้งสองยืด
อืม
เปิดยืดหน้าอกผลักหัวไหล่ไปด้านหลังสักนิดหนึ่ง
จะตกลงมา
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วหายใจออกค่อยๆ วางลง
อ๋ออ๋อ
ค่อยๆไปพร้อมตามลมหายใจเริ่มใหม่นะคะ
มันค่ะ
หายใจเข้าค่ะ
ค่ะ
แล้วค้างไว้ตรงนี้ค่ะ
อืม
สัก8ลมหายใจเขย่งค้างไว้เลยค่ะขึ้นที่สุดเลย
อ๋อ
ค่อยๆเปิดยืดหน้าอกผลักหัวไหล่ไปด้านหลังสักนิดหนึ่งดีค่ะและที่สำคัญเขม่าหน้าท้องขมิบก้นนิดหนึ่ง
ค่ะ
8ท่านี้ทาดาสนะโพสนะคะจะช่วยในเรื่องของการยืดกระดูกสันหลังคือ7
อ๋อ
5 4 1ดีมากค่ะหายใจออกค่อยๆวางลง
อ๋อ
Half Moon Pose ค่ะเป็นท่าครึ่งเสี้ยวพระจันทร์
ค่ะ
เหยียดแขนซ้ายยืด ค่ะมือขวาวางจากนั้นค่ะหายใจเข้า
ค่ะ
หายใจออกค่อยๆเอนทิ้งลำตัวลงไปทางด้านข้างค่อยๆไล่มือขวาลงดีมากค่ะเหยียดแขนซ้ายยืดพยายามอย่าให้หน้าอกคว่ำหัวไหล่คว่ำลงนะคะเพราะว่าถ้าเราค้ว่ำลงเมื่อไหร่หมายถึงว่าเราไม่ได้ยืดขยายปอดเราและกระดูกสันหลังเราจะไม่อยู่แนวตรง
อ๋อ อ๋อต้องขาง
คราวนี้หายใจเข้ากลับขึ้นมาเหยียดแขนขวายืด
ๆค่ะ
หายใจออก ค่อยๆลงไปดีมากค่ะหายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจออก คราวนี้ค่ะหมุนเป็นการนะคะเปิดหัวไหล่แล้วก็เป็นการบริหารนะคะกระดูกสันหลังด้วย
ค่ะ
โดยมือจับไปที่ข้อศอกเลยท่านี้ค่อนข้างดีสำหรับคนที่มีอาการไหล่ติดนะคะหายใจเข้า
อืม ค่ะ
หายใจออกเขม่าหน้าท้องนิดหนึ่งแล้วบิดลำตัวไปทางด้านขวา ดีมากค่ะหายใจเข้าหันกลับมาตรงกลาง หายใจออกบิดไปทางด้านซ้าย หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง หายใจออก และหายใจเข้าตรงกลาง หายใจออกแล้วค้างไว้ดีมากค่ะ8โดยใช้ลมหายใจเข้าพยายามเหยียดกระดูกสันหลังยืดค่อยๆปิดสักนิดหนึ่ง3 2 1ดีค่ะหายใจเข้าหันกลับมาตรงกลางก่อน อีกหนึ่งท่าค่ะคราวนี้กระเถิบเท้าเข้ามานิดนึงให้ความกว้างประมาณเท่าช่วงสะโพก
ค่ะ อืม ค่ะ
ท่านี้จะเป็นการช่วยยืดนะคะ stretch เหยียดแผ่นหลังนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนั่งหน้าคอมนานๆประสานมือเหยียดแขนทั้งสองยืดค่ะพยายามเปิดผลักหัวไหล่ไปด้านหลังดีมากค่ะหายใจเข้า
อือฮึ อืม
หายใจออกเขม่าหน้าท้องค่ะแล้ว stretch เหยียดแผ่นหลังยืดตรงไปที่ด้านหน้าให้สุดพยายามมองตรงไปที่ด้านหน้าค่ะเขม่าหน้าท้องแล้วแอนอกลงให้ต้นแขนแนบติดใบหูสักนิดหนึ่ง โอเคดีมากค่ะหายใจเข้ายืดลำตัวกลับขึ้นมาตรงกลาง หายใจออกลงมาครึ่งทางค่ะ straight จะรู้สึก หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออกค้างไว้ค่ะสัก8ลมหายใจ8พยายามหายใจเข้าเหยียดแขนทั้งสองยืดไปที่ด้านหน้า7ขมวหน้าท้องแอนอกลง6 2 1ดีมากค่ะหายใจเข้าดึงลำตัวยืดกลับขึ้นมาตรงกลางหายใจออกผ่อนคลาย
อืม
เป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกหลังตรงขึ้น หลังตรงขึ้นอย่างชัดเจน
ใช่เพราะว่าท่าของ Yoka ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นท่าที่เกี่ยวกับการยืดนะคะแกนกลางกระดูกสันหลัง
ค่ะ อื ม
เพราะว่าคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกออฟฟิศซินโดรมเนี่ยมาจากการที่เรานั่งหน้าคอมนานๆแล้วนี้เราไม่ได้ขยับเปลี่ยนท่าเลยนะคะและนี้กระดูกสันหลังกล้ามเนื้อมันไม่ได้มีการยืดเลย
อืม อืม อืมค่ะ อืมค่ะแต่ถ้าที่ครูอีฟสอนมาสี่ท่าเนี้ยค่ะสามารถใช้ได้ทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่คือถ้านั่งอยู่หน้าคอมเนี่ยพอเริ่มรู้สึกมีอาการเนี่ยควรจะลุกจากเก้าอี้นะคะแล้วก็
อืม
มาบริหารท่าสี่ท่าเนี้ยค่ะ
อืม ค่ะวันนี้นะคะใหม่ก็ต้องขอขอบคุณครูอีฟมากเลยนะคะที่แบบว่า
ค่ะยินดีค่ะ
ทำสอนท่า ปฏิบัติง่ายๆสำหรับสาวออฟฟิศอย่างใหม่นะคะถ้าเกิดมี ท่านที่สนใจนะคะอยากจะมาเรียนที่นี่กับครูอีฟแล้วก็มาที่นี่นะคะ Holistic Yoka ค่ะอยู่ที่เอทองหล่อค่ะใกล้ๆแค่นี้เอง
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ